ผม CopyGamer กับ Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ บิวหนึ่งนะครับ ผมผมวันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟนะครับ นี่ครับเซิร์ฟ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ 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 แล้ว โอ้ยแหลกแหลกแหลกแล้ว นี่ นี่ครับกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างก็เกณฑ์เกม แต่ตอนนี้ปิดอยู่ไม่รู้เพราะสาเหตุใด อันนี้ก็เกมนะครับ นี่ก็อินโจ กด อันนี้คอมิศูนย์นะครับ นะครับ แล้วนี่อะไรฟรีก็ชิคเก้นอันนึง นี่ครับ นี่ครับไปที่เกมกันก่อนเลย ปุ๊บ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 นี่มันก็จะมีหนึ่งป้าหนึ่ง แล้วก็อะไรนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เรากระโดดนะครับ โอ้เดโอ้ย ไหนมาสู้มัน โอ้ย ไม่ถนัดเว้ยนั่นไง มันแลกนั่น นั่นไงโอ้ เมื่อกี้มีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับ มันหลุด แล้วอะไรอะ ฮะ มาผมจะเล่นต่อนะครับ อืมนั่น อืม มา โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอทางนี้มันอะไรกันไปดูนะครับ อีหยังหวะ อืม โอ๊ย ว้ามาไหนเนี่ย teleport มีคนไทย มีคนไทยด้วยนะครับ อะไรนี่ พี่ โอ้ย พี่ อะไร ไหน กลับ โอ้ย อืม กลับ มา เอ้า กลับไงอะ กลับไงวะ S U D B โอ้ เรียบร้อย นะครับ ip เซิร์ฟอยู่ใต้ลิงก์นะครับ ส่วนใครอยากเล่นก็แวะมาเล่นนะครับ วิธีสมัครก็ ก็อยู่ใต้ลิงก์นะครับ วิธีสมัครโอ้ยผู้เล่น วิธีสมัครก็ นี่นะครับ เขียนอย่างนี้ ก็วิธีสมัครก็เขียนอย่างนี้นะครับ พอมาก็ R E G I S T E R นะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ได้ หรือหรือสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ก็ได้ แล้วก็ต้องเขียนซ้ำอีกนะครับ อืมอืม แล้วเราก็กดเข้าไปดึ๊บมันก็จะอยู่อาณาอะไรสักอย่างอืม แล้วคุณก็จะมาเล่นได้นะครับ แล้วตอนคุณเข้ามาคุณก็ต้องทำ แบบนี้ แบบนี้หนึ่ง นี่นะครับทำแบบนี้ นี่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนแค่นี้ก็จบไปแล้วนะครับ เป็น เวลาน้อยนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีอีก แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ